อยู่ห่างกันไกลหลังมีชื่อเสียงหน้าพ่อแม่ชาวใต้ของทับทิมอัญรินทร์โฉมหน้าพ่อแม่ชาวใต้ของทับทิมอัญรินทร์นางเอกดังที่หลายๆคนชื่นชอบเรียกได้ว่าเป็นนางเอกที่น่าหวานจริงๆสำหรับทับทิมอัญรินทร์เธอคนนี้ไม่ใช่แค่นักแสดงที่มากความสามารถเพียงอย่างเดียวแต่เธอคนนี้เรียกว่าเก่งรอบด้านไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องการเรียนที่เรียนเก่งมากมีความสามารถด้านรำโนราได้อย่างงดงามและที่สำคัญเธอยังเคยเป็นนักกีฬาสเก็ตลีลาทีมชาติไทยเจ้าของเหรียญทองอีกด้วยทับทิมอัญรินทร์เรียกว่าเป็นสาวสวยมากความสามารถทั้งเรื่องการเรียนและด้านกิจกรรมมากๆโดยความสามารถพิเศษของเธอคือรำโนราได้อย่างคล่องแคล่วตั้งแต่วัยเด็กนอกจากนั้นเธอยังชื่นชอบการเล่นไอซ์สเก็ตเป็นอย่างมากโดยเธอได้ฝึกไอซ์สเก็ตและกลายเป็นนักกีฬาสเก็ตลีลาทีมชาติไทยและสามารถคว้าห้าเหรียญทองจากรายการสเก็ตเอเชีย สองพันสิบหก มาแล้วโดยทับทิมอัญรินทร์เข้าสู่วงการบันเทิงจากการถ่ายแบบโฆษณามิวสิกวิดีโอและการประกวด Clio Star Popular Vote สองพันเจ็ด และยังมีตำแหน่งเป็นรองชนะเลิศอันดับหนึ่งอุทัยทิพย์เฟรชชี่ไอดอล สองพันแปด ซึ่งทำให้เธอได้รับโอกาสเป็นนักแสดงและได้เป็นนักแสดงในสังกัดช่องเจ็ดตั้งแต่ช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง จนถึงปัจจุบันเลยด้วยแล้วถ้าใครที่ติดตามจะรู้ดีว่าทับทิมนั้นเป็นสาวใต้เกิดเมื่อวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยสามสิบสาม ที่โรงพยาบาลแพทย์ปัญญากรุงเทพมหานครมีชื่อแรกว่าณัชยาธีราธนันพัฒน์บิดามารดาเป็นคนเชื้อชาติไทยสัญชาติไทยมารดาเป็นชาวจังหวัดระนองมีพี่ชายหนึ่งคนความสามารถพิเศษคือรำโนราได้อย่างคล่องแคล่วตั้งแต่วัยเด็กและเป็นนักกีฬาสเก็ตลีลาทีมชาติไทยครอบครัวนับถืออิสลามทำให้ไม่แปลกใจเลยค่ะว่าเวลาที่ทับทิมใส่ชุดแต่งงานแบบอิสลามถึงสวยงดงามมากๆซึ่งยกให้เป็นคู่แม่ลูกผูกพันสำหรับนางเอกสาวสวยทับทิมอัญรินทร์ธีราธนันพัฒน์กับแม่เปิ้ลทัศยธรธีราธนันพัฒน์และคุณแม่เองแน่นอนว่ายังเป็นคนสำคัญที่อยู่เคียงข้างและให้กำลังใจลูกสาวมาตลอดมีโอกาสพูดคุยกับคุณแม่ก็เลยอดอ้อนถามเรื่องความรักของลูกสาวไม่ได้แต่แม่เปิ้ลจะว่ายังไงบ้างไปฟังคำตอบพร้อมกันเรื่องนี้จริงๆไม่น่าห่วงและปิดไม่กั้นจริงๆไม่มีเวลาและไม่มีเข้ามาแม่คิดว่าวันหนึ่งหากสมควรแก่เวลาอะไรก็จะเข้ามาเองณตอนนี้เราไม่ได้ปิดกั้นหรือว่าอะไรมันยังไม่ใช่สงสัยยังไม่มีคนกล้าเข้ามายืนยันว่าไม่ได้หวงแต่จะคอยดูคุณแม่ยังเผยความในใจถึงทับทิมอีกว่าจริงๆแล้วความสนิทกับน้องตั้งแต่เด็กจนถึงปัจจุบันไปไหนก็ไปด้วยกันตลอดไปถ่ายละครด้วยกันดึกดื่นยังไงก็อยู่ด้วยกันสองคนตลอดแม่ก็รู้สึกว่าทำงานเหนื่อยนะแต่ก็เป็นกำลังใจให้เพราะเป็นอนาคตของเขาที่ก้าวไปจะอาศัยด้านบันเทิงละครอย่างเดียวคงไม่ได้เพราะเขาโตไปเรื่อยๆต้องมีอาชีพอะไรของเขาก็คอยให้กำลังใจคอยสนับสนุนเขา